วิธีเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใน Wongnai Merchant App ทำได้ง่ายๆ ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกคลิกเข้าไปที่ Wongnai Merchant App เมื่อเข้ามาแล้วให้คลิกเข้าไปที่คำว่าศูนย์ช่วยเหลือ แล้วคลิกที่ส่งคำร้องแก้ไขข้อมูลส่วนตัว จะเข้ามาที่หน้าแชท ตรงนี้จะเป็นการแชทกับแอดมินที่ดูแลร้านค้า ให้พิมพ์เบอร์เดิมและเบอร์ใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนลงไป ขั้นตอนนี้แอดมินจะเข้าไปตรวจสอบข้อมูลสักครู่หนึ่ง ส่วนเอกสารที่ต้องใช้ให้ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนแล้วเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง ใช้เพื่อยืนยันข้อมูลการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าอยากจะเช็คว่าเปลี่ยนมาใช้เบอร์โทรศัพท์ใหม่หรือยังให้คลิกเข้าไปที่ Wongnai Merchant App เมื่อเข้ามาแล้วให้คลิกที่ตั้งค่า แล้วคลิกที่บัญชีของฉัน ทุกคนตรวจดูเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยว่าเปลี่ยนมาใช้เบอร์โทรศัพท์ใหม่หรือยัง ของแอดเปลี่ยนมาใช้เบอร์โทรศัพท์ใหม่เรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าไปสมัคร line man GP กันค่ะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืม